ค่ะหลังจากที่มงคลตื่นนอนแล้วนะคะ ตื่นนอนกลางวันแล้ว พ่อควานน้อยก็พามงคลลงเล่นน้ำนะคะ แม่ทองกวาวก็พามงคลน้อยลงเล่นน้ำนะคะ
เดี๋ยวกันนี้นะ นับนึงสิลงไป
โอ้วันนี้น้ำลดลงมากเลยนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วน้ำก็เริ่มลดนะคะ เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนละ
โอ้ยสายลุ
โอ้เป็นสายรุ้งเลย
สวยงามมากเลย
สวยงามมากเลยค่ะ ตั้งอยู่นะ
ตังอเปม
วันนี้โชคดีมากๆเลยนะคะมี
เปมเอาเปมมาละ
คุณพ่อ เอฟ ซี ใจดีนะคะ ช่องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ได้มาเหมาอาหารช้างหมดตั้งแต่เช้านะคะ เป็นโชคดีของพวกเราชาวช้างตกงานนะคะ ขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ของช่องบ่อพลอย มากๆเลยนะคะ
ดูอ่ะ
เรามาดูน้องมงคลอาบน้ำกันเลยค่ะ
เอาเลย อืมไม่กล้าลงเอ็งกลัวอะไรเยอะ มาทำไม
ดูมดมุดมุดใต้ท้องแม่นะคะ แม่ให้แม่ลงไปนะคะ คือว่าสรุปแล้วน้องมงคลฉลาดกว่าแม่ทองกวาวนะคะ สรุปแล้วนะคะ แม่มองแม่ทองกวาวตามไม่ทันนะคะ ตามไม่ทันมงคลนะคะ ดูนะคะ หรือว่าแพ้แพ้ความ
แล้วบางคนล่ะ
แพ้ความใจดีของนางนะคะ ดูดูดู
ลงทำไมหนูอยาก อยากลงแต่ไม่ได้เอากางเกงมา ไม่ได้เอามาก็ไม่ต้องเล่น นี่ไงได้เอามาอยู่ แต่ไม่ได้เอาเสื้อมา ลงแบบนี้นะ
เราก็ว่ายน้ำมาถึงนี่แล้ว
อากาศร้อนแล้วนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะ
ดู เฮ้ย โอ้โหติดเขาขี้จ้า เออ นี่นี่เชือก
ดูมงคลน้อย
โอ้ยร้อน
ป้าไปหาพี่เป็น
เล่นนะ เชือกเดียวเอง เอ้ยวิดูลูกช้างน่ารัก เห็นไหมเห็นไหม ดูลูกช้าง ตัวเดียวเล่นน้ำน่าสนุกมากเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ
ดูมงคลนะคะ วิธีการเอาตัวรอดของน้องมงคลเริ่มเก่งขึ้นทุกวันนะคะ ฉลาดมากเลยดูดูอุ้ยดำผุดดำว่ายเอ้ย
น้อย ดูดิ
ลงไปอีกสิมงคล ลงไปอีกสิลูก
ตรงนี้ไม่ลึกเลย
เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม
เยอะเยอะ เป่าน้ำเร็วเป่าน้ำเร็วมงคล ถูกใจเขานักแลนะคะ ถูกใจเขามากเลยนะคะอากาศร้อนๆอย่างนี้ได้ลงเล่นน้ำ พ่อควานก็กำลังขัดขัดถูสปาให้น้องทองกวาวอยู่นะคะ ให้แม่ทองกวาวอยู่นะคะ
ดมขาอยู่อ่ะมันไม่มีกลิ่นขี้อยู่ ก็ขี้ช้างมันไม่เหม็นอยู่เลย พี่เปรมแล้วมันมีถุง
มงคล สนุกไหมลูก
ป้าเคยเอาถุง
สนุกไหมครับ เล่นให้หนำใจไปเลยนะวันนี้นะ หลังจากที่เขาตื่นนอนแล้วนะคะ เราก็พาเขามาลงเล่นน้ำนะคะ มงคลน้อยได้นอนกลางวันนะคะวันนี้ เป่าน้ำแล้วเป่าบนสูงแล้วทองกวาว บรรยากาศอย่างนี้หาดูที่ไหนไม่ได้นะคะ ช้างลงเล่นน้ำนะคะ แม่ลูก ยกเว้นที่นี่ที่เดียวนะคะวังทะลุ
จะกันหมดแล้วนะครับพี่น้อง อะไร
เออดูมงคลเป่าน้ำเป็นสายลุงด้วย เป่าอีกแล้วมงคล
เช็คเลยครับมี ลงลงไปเอานะ
จะเทพ่อควานเลยดิ มงคลเป่าบนสูงมงคล ทำไมหนูไม่ลงเล่นนะ เล่นอ่ะนั่นน่ะ เนอะเออเล่นเลย
เล่นเลย Come on baby ใคร baby อยู่
หนูไม่กล้าลงน้ำเท่าไหร่
เอ็งกลัวอะไร
ลงไปเลยไม่มีเพื่อนมากวนใจแล้วลูกไม่มีเพื่อนช้างมากวนใจแล้วหนูลงสองสองแม่ลูกเลยลงเล่นให้เต็มที่เลย
ฮะฝากเงินหน่อย
ดำน้ำมา เออ อะไรของพี่ด้วย
เออ
ดูมาพี่ละ
ตุ๊
ไม่กล้าลงนี้นี่ตัวน้ำ
อืม
แล้วจะกลัวอะไรเล่นเลย
นับไหมเล่นจะมาทำไมเองไม่เล่นน้ำงงนะงงนะ
เออไม่มีเสื้อเปลี่ยนหนูขอ
วันนี้น้องๆช้างทุกเชือกได้กลับบ้านเร็วนะคะ
พี่หนูขอเอาเสื้อพี่วินเปลี่ยน
เสร็จภารกิจตั้งแต่เช้านะคะ
เออไม่ได้
ขอบคุณไปยังแม่แม่ขอบคุณไปยัง เอฟ ซี อีกครั้งนะคะ เอฟ ซี ใจดีมากๆค่ะ
แล้วเสื้อพี่เป็น
ที่มาเหมาอาหารช้างหมดตั้งแต่เช้าเลยนะคะอุ้ยมงคลมงคล ดูมงคล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกลี้ยวกล่อมแล้วหนูนะเกลี้ยวกล่อมแล้วจะพาขึ้น จะพาขึ้นแล้วเกลี้ยวกล่อมนะ บนสูง เออ ขนาดแม่อยู่ข้างบนแม่ยังได้รับรู้ถึงความเย็นสบายของสายน้ำเลยลูก
สูงบน อู้ โอ้ บนสูง
ไอ้ไอ้
สูงบน
ไอ
เอ
ไอ
อเย็นหลังหน่อย
เออ
สูงอีกหน่อยหน่อยสูงบน
เออ
อะไรอะไร
เฮ้ยหนอปอกวานเนาะ
ไอโอดีนเต็มเต็ม
เอ้ยมงคลก็เป่าด้วยมงคลก็จะเป่าด้วย ไปทันซะเถอะ
ผมบอกว่าไหน
เล่นอยู่นั่นแหละพ่อควานเล่นอยู่นั่นแหละอย่าเพิ่งขึ้นพ่อควาน
สูงบน
อามงคล
มงคลถูกใจนักแล
โอ้เย็นดี
เออ
ไอโอดีน
เออ
เอาไปจะปล่อยแล้วไป
เนาะพี่เป้มันไปกิน
เออเย็นสบายสดชื
เป็นสไลเดอ่ร์เล่นเต้น
น สดชื่นเย็นสบายมงคล จืด
อามงคลกินน้ำ
เชิญชวนแม่แม่ เอฟ ซี มาเล่นน้ำที่วังทะลุกันนะคะอากาศกำลังดีเลย เออ
อยากอาบน้ำแล้วนะอยากกลับบ้านแล้ว
ตุ๊กทำไมมันไม่หกวะ
พี่ชีเลย
เป่าน้ำเป่าน้ำแล้ว เอ้ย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 มงคลเอ้ยมงคลเอ้ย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 
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
หอยแล้วเกลี้ยวกล่อมนะคะเกลี้ยวกล่อม
วนตีน้ำเร็ววนตี
บนตีน้ำเออทองกวาวตีน้ำก่อน
ตีแล้วตีแล้ว ตีอีก ตีแล้วแล้ว ลุก
เสงกรานต์นี้นะคะ เชิญที่วังทะลุนะคะฤดูร้อนแล้วมาเล่นน้ำที่วังทะลุกันนะคะ แม่ เอฟ ซี ค่ะ น้องมงคลกับแม่ทองกวาวยินดีต้อนรับอยู่ที่วังทะลุนะคะ
คือเอามงคล
ดูมงคลไม่อยากให้แม่ขึ้น อย่าหวังว่าจะขึ้นได้นะคะ
ขังไว้
ขังไว้ ขังไว้
ตักเป่าสูง สูงยาว
นี่แต่ซ้ำ
สูงบน
แต่ซ้
สูงบน
มิสเตอร์
ำเลี้ยวซ้ายอะไร
เฮ้ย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 จะวิ่งไปไหนเราเราเดินอ่านจันได้กี่ถอย
ตักเป่าสูง โอ้สูง เป่าสูง
เชิญให้เถอะเชิญให้เถอะ
โอ้สูง
เชิญให้เถอะ
ตักโอ้สูงเป่าสูง โอ้
ตอนนี้มีการเล่นสงกรานต์กันเกิดขึ้นแล้วค่ะสงกรานต์ย่อมๆเลยนะคะ เอาละค่ะ
โอ้ยเปียก
มงคลนี่ มงคลน่าน่าจะนิสัยเหมือนพ่อควานเหิมนะคะ มงคลนี่คิดดื้อนะคะ <laughs> คิดเล่นนะ
เอาเปย์มากินเต็มๆเลยนะ
โอ้สูงบนเออ
แล้วแต่ทำ
เออ เออบนสูง
บนสูงเปล่าบนสูงเปล่าเป่าน้ำเลย
บนสูง บนสูง
ถูกใจนะคะ ถูกใจ เย็นสบาย ความสุขได้เล่นน้ำนะคะเออ ยังไม่พอใจอีกจะขึ้นแล้วยังไม่ เออ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดูความน่ารักของน้องมงคลกับแม่ทองกวาวได้นะคะ ทางช่องทองกวาวช้างหันษา สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย